สวัสดีครับผมพี่น้องบ่าวจ่อยเขยสกลครับเมื่อนี้กับพี่น้องพี่น้องพี่ เล่นของแท้ครับเมื่อนี้ <laughs> ของแท้ได้อพี่น้องเด้อห้างหมกไงครับ โอ้ห้าคำครับเมื่อนี้ เดี๋ยวมากับทีมงานหลายคนอยู่ครับเมื่อนี้ กำลังเตรียมครับ <laughs> โอ้ ไปได้ปิดไฟกันครับพี่น้อง เอาไว้ละ
พอขอตั้งที่ต้นเลย เราอยู่ตั้งหุ้มข้างในใส่ห้างมัน นี่ก็ขอมาบ่ได้เที่ยวเที่ยวไหน
โรเตรียมเข้าไปครับข้างในได้ มีหมวกปะ
บ่มีบวกแล้วค่อย โอ้ค่อยเที่ยวงั้น
ฮะ มึงมึงจะไปจุดเที่ยงลุกอ่ะ
จ้ะ
เออจุดก้นเอาเดี๋ยวนี่นี่พวกเขาจะโดน นี่จุดครบขึ้น
ว่าอยู่ได้เนาะ
อืมเดี๋ยวให้เราขึ้นก่อนเดี๋ยวฝาก ส่งสัญญาณก่อน
ใช่ เอาไป
ยัง
ผู้ใด
ผู้ใดบ่ ว่าเราใช้ต้นที่ต้นทั้งงานอ่ะ
เอามามา เดี๋ยว เอาขึ้นมาข้างกันข้างต้นงามเส้นๆแง่ได้ปะ ก็อยู่จริงไหม ว่าทั้งทีไหม
พุ่มบอก
ทั้งทีทั้งที
อะไร
ทีไหมข้างทั้งต้นไม้ทั้งทีไหม
ทางต้นไม้บ่
เออต้นนี้ไงเดี๋ยว เอาตั้งเครื่องทีเลยนะ เอาเขาไม่จม
โอ้ยเหี่ยวขึ้นไม่ใช่
เออมันบ่ถึงต้องขึ้นบ่ได้
เรื่องหมวกเขาวุ่น
ว่าเอาเชือกออกก่อนเชือก
หมวกคู่เหรอ
เอาขึ้นมาเครื่องงามดีด้วยนะ
อย่าบอกรู้ จำจำจำ โอ้ผมไปนะ
มึงไปทั้งไต่นะมันตกมาใส่ปลา
บ่ แจ้งเลยแจ้งแจ้งก่อน โอ้เอาแก้งไปนั่นบ่
ฮะ
นี่ลูกก็แก้
บ่ลูกกันเนาะ
บ่บ่ ไปไปแม่ไปลงเตียงกันเจอน่ะ ผมครบทุกคนปะ
เปิดโป๊ะเที่ยงไปไหน นี่คือยังไงห้องทำ ไปถึงไงด้วย
ทั้งเนี่ย นี่เอาผ้าไปมาแล้วมาแล้ว
มันเห็นหูไฟข้างนอกน้ำห้อง มันจะลงมากวางที่รถ
เลื่อนไปไหนมาเนี่ย โอ้ ทุลักทุเลพอเห็นหุงแล้ว
มันมาอยู่มันอย่างไรแต่ งาน
เป็นหุงครับพี่น้องเอายากพุ่น โอ้
มันมาอย่างไร
ตายตาย ยังอีกอยู่ครับ มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับไปเบิ่งกันแจ้งๆโอ้มันหลายคน
ใส่หัวเลยบ่ตกที่ดิ
เออนะหัวตกใส่ดินโอ้เอาละครับพี่น้องพี่
ไอ้น้อยเขาเจ้าพวกพี่น้องแมวเจ้โอ้
โอ้ย เอเล่เลยครับคุณ หัวใหญ่พี่น้อง
กินได้บ่
เอเล่เลยครับ ไปกวางเอากวางเอา มีถุงอีบ่ถุงเอาใช้ถังแม่มันดี
ระวังหมดเด้อเว้ย ระวังหมด
น้ำแม่น้ำมันอยู่หัวเอาใช้ถังนี่
หางเขาดิ
นี่ใช้ถังนี่
ตรงมัน
ใส่ในถังหัวน้ำมันน่ะ
มันว่างอันนั้นเว้ยน่ะมดตำหลายหลายเดือนน่ะ
ใส่ในนี่กด
วางไว้ทุเล่
วาง
เออน้ำมันน้ำมันต้นได้เนี่ย
ที่หัว
อันนึงอันนึงมันสิละเอียดเนี่ยอันนึงมันมันมีสองถุงเด้
ใส่อีกตรงนึง
คนลุงเครื่อง
มันมีสองถุงเด้
บักคิดมันมาแต่มาอยู่ห้างใดบนว่า
หัวน้ำมันหัวที่ดิน
หัวละวันมีสองหัว
อืมหัวสุดดิน
เว้ยสงสัยอยู่ในนี่แหละเว้ย
ฟังเสียงน้องเป๊ะลุงเนาะ
มันยืดสุดแขนนี่เลยพอถึงเทิงบ่เห็นหุงเนาะ
โอ้สามคนมาตอบเนี่ยมันต้องมีเผิงไง
ปานเขาน้ำขึ้นไปห้อยไว้ซึ่งก็ปล่อยลงมา
บ่สังเกตรีเว้ยนะมันหันทางเขามาถนนอยู่เนาะ
ก็คือเอาไปใส่กันสิบ่หัวหัดใส่กัน
บอกมันหันข้างใส่เนี่ยน่ะ
บ่เป็นหยังดอกมั้ง แค่เสื้อเอาแล้วน่ะ
มันไม่ได้หันหน้าห้างมันใส่ถนนเนาะ
เดี๋ยวเราใส่เอาใส่ถังไว้แล้วน้ำมันไหลออก
เออ
เอาที่เรียก
ไปเอาไปแบ่งกันได้ป่ะ
อ่าถุงอีกถุง
มันเป็นหยังง้อวะ
ไป
ถุงถุงนึงยี่ใส่ถุงนี้มันแตกเอาใส่น้ำไง
แล้วกูก็ย่างบ้านไปนั่นมานั่นกูก็บ่เห็นตั้งแต่เนาะ
ซ่อนถุงทามันถอดทามันไหลใส่อันบ่แตก
เอ้ย
ไอ้ตัวบ่ได้ไปซ่อมนกอยู่เดียวแล้ว
มีถุงอีกบ่จ้ะ ถุงเบิดไป
เอาเอาหั่งหุ้มกันตัวเอาเอาฐานหุ้มด้วยกันเราซ่อน
โอ้
สอบดิ
ถุง
เอาซะละซ้ำละไป
ไปซ่อนทุกคนเนี่ย
ถุงน้ำมันดำๆเนี่ย
เพราะว่าทั้งมันใด
ไปเข้าไปเบิ่งกันที่บ้านเนาะ
เนี่ย
รถตัวแล้ว
เป็นยังไงมันถือคน ง่วงแล้ว เอาบักเตี้ยได้หรอ
เอเลีเลย มีดเท่าไหร่มีดมา
บักเต้ไปยังล่ะคือมีดบาดมือ
ปาดแบ่งกันตัว
มันจะฟันขาเจ้าของ
โอ้ยมันฟัน
โอ้ยมันย่านมันย่าน บอกว่าขึ้นรถก็กูบ่มา
ฟันต้นไม้
มันแล้วยางหมดฟันขาเลยความ
เขาเลิกไปละ แห้งเก็บแห้งนี่ยังบาดหน่อยๆก็ได้
โอ้ซ้ำนี่บ่ดีบ่
เอา
บ่ซ้ำใส่น้ำน้อยๆก็ได้
มันย่านพึ่งให้นะ
เอานี่ละมันแล้วมันแล้วเด้อ
โอ้มันสิเท่ง่าย
บอกว่าขึ้นรถว่าขึ้นรถวะ
นั่นเนาะ
เมียมันตักเวลาเราตักแบ่งกัน
อยู่ในเฮียนเรามีอยู่ซ้ำใส่
แล้วเอาเดี๋ยวมา
โอ้ยบ่เอาใหญ่กว่านี้บ่ไปเปลี่ยนไหม
แล้ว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 
น้อยๆเนาะ
นี่เป็นไงเป็น
กูว่าแล้วมันสิบ่
บอกบอกพิจารณาว่าให้เราเอานั่นหน่อยกระมังธรรมดาก็ได้
เอา
ก็บอกบอกว่าสามโลนึง
หัวน้ำหวานปีตัวได้ฮอตที่หัวน้ำหวานปีมัน
เอาเดี๋ยว
ตัวนี้ป่ะ
เว้ยเที่ยนั้นเที่ยนั้นเฮาไปเอาเฮาบ่เป็นบ่ฮอดเที่ยนั้น
ตัวในถัง
บอกแล้วว่าอย่าไปดิ้นนะ
โอ้ยสู้ตัวภาคกูเอา
ป้อนสู้แล้ว
บอกกันอยู่ต่ำๆบอกรถเอามึง อันนี้มันแปลคำมันคือมันบ่เห็นหู
อยู่ต่ำๆเนี่ยมันบ่ค่อยเด้มือซำนี้ก็ถึงห้รอ
โอ ยบ่บอกเนาะบัดนี้บอกรถ
มึงไปกวนกับพี่สีเดี๋ยวเจแหลกมันก็เล่นน้ำห้อแห้ง
โอ้ยหนีแม่หนีแม่
มึงก็ไปสีแม่
บอกว่าอย่าเอาว่าบ่เคยเอาอะ
โอ้ยสุดยอด นี่นี่หัวหน้ามันมีดมาปาด
สีแล้วเป็นบ้าใส่แตะบ็อกเซอร์
ที่ได้ขั้น
มีดมาโด
ไปเนาะโอ้
เตะบ็อกเซอร์ไปเอาเนาะ
มีดบางเด้อเอามีดบาง
นั่งตรงห้างแล้วจากหัว
มีดบางไหม
ใส่มีดังครับมีดังไหนครับ
อยู่ในถังอะ
อันนี้มีดังไม่ทังเลย
เออเออเออนั่งตรงห้างยังสิเนาะนั่งตรงห้างเนาะ
ใส่แตะบ็อกเซอร์เนาะ
อยู่หัวน้ำหวานก่อนนะ
ละไว้ตะขั้น
หันมันหันไฟมาหาไว้เราเนี่ยน่ะ
แต่ไปเที่ยเขาไม่ได้เปิดไฟเต้
ไปสิปะ
เอาใส่ในผ่าตัวเนี่ยเอา
บอกแล้วว่าอย่าแป๋ววะ
ใส่ใส่ในผ่าเราบีบรุ่น
พี่ไป
เอาไปใส่
แป้งแป้งเงี้ยด้วยแป้ง
ฮะ
เงี้ยด้วย
เฮ็ดหยัง
อ๋อ
เดี๋ยว
ย้ำอ้อมมึงด้วย
เป็นหยัง
นี่แม่
ก็ช่างมัน
ไปได้
เป็นไง
ด้วยด้วย
สุดยอดเลย
ป้อนทางหมดเนี่ย
ลงมาตีพวกเรา
เปิงหลวงเนาะก็เป็นกัน
ถึงดวงมันสุดยอดอยู่แล้ว เออเด็กน้อยที่นี่เขาไป
บ่เห็นอีเลย
บักมันเห็นมันไปใส่แต่มันไปอ้อยเมียนอยู่บ่สะอ้อยเมียนอยู่บ่
สดๆกับ
บักเขียนยันแล้วเนาะจน
เย็บหลายเดี๋ยวเนี่ยย่างไม่ได้ดอกสิเบิ่งรถ
โอ้เบิ่งไงเติมเบิ่งเรื่อง
ไปสำบายเด้อ
บอกว่ามันขึ้นรถก็ปูว่ะ
เต้
เต้ไปห่วมบ่
ปั้นขายดีกว่า
ฟันขาเจ้าของ
ก็บอกกลัวน้ำยาล้างแผลให้กูก็บ่ไปแล้ว
เต้เต้มาขึ้นรถวะหัวเฟี้ยงมาขึ้นรถวะ
บางในกี่เนี่ยอุ้มขึ้นไปข้างหน้า
มึงได้กินอุ้มขึ้นบ่
เออแรกคิดว่าไป เอาจริงนั่งนี่ว่าว่าสนองวะ
ทุกคน
ฮะเอาได้โทษเจ้า
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่านี้
โดโดเต้
เร็วตีน้ำเนี่ย
นับนับจะคนเตะอยู่
หาหาคน
สองสี่ห้าบอก
ของผมมันก็ให้ไปแบ่งกันนั่นมันจะเพียงใช่ไหม
เนี่ยบ่ฮอตแบงน้ำหลอกก็ได้ตัว
มันก่อยแบ่งกันได้ครับบ่มีเงิน
อืมครับ
อ๋อแต่ผม
เอาแก้วน้ำน้ำโอ้กูจะดูกูบาดได้เนาะกูอยู่บ้านเฉยๆไป ปั่นไม่ต้องเบิดเลย เดี๋ยวมีกูจะทำ
โอเคหกเด้อ เป็นหก
อย่าโยน คนนั่งอยู่กับสิโยน
กินบ่ น้ำโม หนึ่งนะหนึ่งแซ่บ
มาเอาขวดเดียวปะ
อย่าโยนโอ้ยบักห่านี่
โอ้มึงหยิบผสมน้ำผึ้ง
มึงก็เทในถุงยางแล้วกัดดากบีบลงขวดลวด ปาดดากเราบีบลงขวด เทใส่ถุงใส่
อันนี้วันที่มา
อันนี้มันขี่มันซื่อ
บ่ขี่มัน
โอ้
เอาก็เอาขวดใหญ่นะมันดิ
ว่าแบบกระบวย
ยังไงเต็มเด้อเบล
เอาดิขี่มันไหมให้เอากันขี่มัน
บ่พูดถึงงาม
เออ
เนี่ยแบ่งต่อๆกัน
ปั่นแต่เดี๋ยวค่อยแบ่งค่อยตักแบ่งกัน
อย่างเงี้ย
อือ
แล้วแต่เรียกเอาแม่
โอ้มึงกับพับว่ากูจะจับให้ตีมึงพับ พับเป็นอีกอันนึงอันใหญ่พับอีกอันนึง
ใช่เลย
บอละขี่มัน
อันนี้มันขี่มันจะ
ได้
เออโอ้ย
โอ้บ่ได้ ข้านนี่บ่ตะไคร้ลงยากคือหยังนี่
ซ้ำ
กูเฮ็ดปีไก่นี่แล้ว
อันนี้มันคุณดิ
ที่สู้มาน่ะโอ้ยพับอีกนี่
เอามาโทษมันได้อยู่โอ้ย
นั่นนั่นพับลงอีกสาม
มันลง
เปลี่ยน
มันจีบมุน
เป็นหนึ่งแต่อยู่ อันนี้
จะเกี่ยวบ้างเนาะ จะเกี่ยวปะ
บ่หวาน
แต่เราจะเกี่ยวดิเตี้ย
อมบ่
พูดเลยฮะ
บ่ปิดหมอไป
บัวมันจะเป็นยัง
เอามาจ้ามึงได้เปลี่ยนเหรอโอ้ยถึงยังกูย่างกูไปหายน้ำกู กูบอกว่าพับลงเนี่ยซุ่มเงี้ยวๆนะโอ้ย อ่าแม่มึง
ไอ้วันอาทิตย์ก็ได้
วันอาทิตย์แม่นอยู่อยู่กินยังจะนี่ไปหาวันอาทิตย์
มาบังของเสียลงมาครับ
ซุ่มเงี้ยวพับลงนี้กูบ่เปลี่ยน
มาปั่นก่อน
เอาแยกกันนั่นน้องด้วย
ขาเด้อหูสิขา
ดินอยู่ข้างบน
ทางดีๆก็บ่ไป
เป็นหูหัก
ข้างบนก่อนเออเอาตั้งมัน
เอาไปอยู่บ่ได้เอาไปใส่
ไปหัดเออไปมาเด้อ
ต้องเอาน้ำเครื่องจีบีบได้บ่มันก็เป็นแต่ฮัด
ได้กวางเอา
บ่อันแยกก็หาอัน
แยกตรงไหนมันเหี่ยว
ก็บ่ปวดไป
จะปิ่นไป
ฮะว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่ก็ไม่อยู่เลยพูดอะ
ถุงกระสอบพวกแม่งก็บอกว่า
ก็บอกกันนี่ก็ได้นะสุด
แล้วเงี้ยแน่นอนพี่
เปลี่ยนมา
เจ๊เดี๋ยวได้บอก
ได้แล้ว เอาไปเดี๋ยว
โอ้หันอีกถุงนึง
แซ่บได้ได้เอาไปก้อย
โอ้เสียของ
คือจังคือจังไข่มดแดงไงพี่
อืม หมดแล้ว
หูดลงหูดลง
เอาอันนี้ขนม
กำมือหูดลงเลยมันไม่เปลี่ยนหรอ
อันนี้มันอยู่กดถัง
มันสิได้อันกล่องนึง
ผมอยู่ในกล่องอยู่ตรงนั้นบ่เป็นยังมาใส่กันเลย
หูดลงเรื่อยหูดลงกิน
บ่เจ้าอันนี้อย่าเพิ่งเอาใส่เลย
บ่อันนี้ไหมอันนั้นมัน
ฮัดเด่นอันนี้ฮัดเด่นมันตกกิน
เหนียวอะไร
เอาตัวเอาใบเนี่ยมันหมดแล้ว
โอ้ยแห้งแล้วพวกก็ยังมากัด
เอาเอาด้วย เจ้าบีเอาเลย
เหี่ยว
เอาไปนะ
เมื่อเมื่อหันกูบักฮอดเอามากกูไปกินไม่ยากเบาหลาย
นี่
เอาแม่
เลือกเอา
มันอันอันนั้นนี่อย่างก่อนมันอัน
เพ่งหนามึง
มันใหญ่แล้วมันไปอันนี้อย่างก่อนมันออกเลย
กัดเลย
ก่อนก่อน
เขียวนี่เลย
โอ้ยยอดเสียหมดแล้วมันนะ
มันบ่
กูบี
มีที่เสีย
โอ้ยยามนึกกินเลย
เอา
เป็นแบบใด
โอ้ยอยู่ทำกันจะกัดกันอยู่เนาะ
เดี๋ยวเข้าไปพูด
มันลงเลย
ไว้แล้วกันก็กิน
ครับ
อันนี้ยิบอยู่อ่ะ
โอ้ย
เอาบีบเอาไปฝากเอาขี่ก้นขี่ออก
กลัวอะไรย่างหมดเจ้า
ครับพี่น้อง ผลงานครับเอาคำๆมันก็เลยได้เองจีได้บ่เต็มร้อยปานใดครับอันนี้ตกดินเอาบ่ได้ครับนี่พูดอ่ะปนขี้ดินเบิดเลย
โอ้ยเอาไปเก็บเอง
เลย เอื้อมบ่ถึงครับตกดินแล้วนี่ โอ้น้ำก็ได้หลายเด้อครับพุ่นน่ะ เครื่องกระมังแล้ว โอ้ กักกักกักนะครับก็ได้แบ่งกันอยู่ครับเนี่ย แบ่งกันไปกินนั่นนี่นะครับ
ล้างมือก่อน โอ้ล้างมือมาสั่นเดียวพุงก่อนหนึ่งอยู่
ไปค่ำๆครับเลิกงานแล้วก็ล่วงพากันไปมันเลยเอายากครับเอาย่ามค่ำเนาะ อยากยากเนี่ย
มือใครละหางเว้ย
ไก่มันมีอย่างเกิดไก่ดิป้าตัวบักใหญ่
โอ้
มาเปิดขวดน้ำ
เดี๋ยวกำลังคั่นครับ
น้ำโมน้ำโมอย่ามาใกล้น้ำโม
มันเชฟมันมี
อ่ะเรียบร้อยครับ แบ่งกันได้หาขวด
อันนี้มันกินได้
อะไร
เออได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยกูนะ
เออกินได้อยู่แต่ว่าอีอีอีลาเบิ่งแม่มันน้ำได้
โอ้คุ้มแล้วครับเนี่ย อ่ะ ได้แบ่งกันแล้วพี่น้องเอ้ยกูนะ
เออไปกินเลย
สวยๆห้างก็ได้ครับ
ไปอย่าบอกลุงอย่าเอามันเอ้ยอยู่ใกล้ บัวกินดีๆค่อยๆกิน มันจะแข็งได้กินดีๆ
กัด
พอกินแล้วพอกินแล้วลูกกินแล้ว
พ่อกินแล้วแต่
ครับพี่น้องก็ได้แบ่งกันครับผมกูนะนั่นแหละบุละขวดครับน้ำหัวน้ำมันก็ได้ ไปคำๆครับตอนเอาบ่ได้ไทยเบื้องดอกมันมืดไทยอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นดอก มันมืดครับ
เช่น
ห้างก็ได้ครับ
ไปได้ผ่าไหม
ได้ถือว่าได้หลายอยู่พี่น้อง
ตายเลย
บอก
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจ่อยเขยสกลนะพี่น้องเด้อห้างแรกของปี
โอเคนี่
สวัสดีครับผม